สัมภาษณ์สักหน่อยนะคะ
ถ่ายนะครับนะ
หนูชื่ออะไรคะ
เจ้าหน้าที่ถ่ายทอง
เบลนี่ค่ะ
ร้องเพลงเป็นไหม
ไม้ธูปเทียน
เป็นค่ะ
คืนนี้
ไหนร้องให้พี่ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ของตำบลวังหัน
สักท่อนหนึ่งได้ไหม
นะครับ
ได้
และต้องขอขอบคุณนะครับ
เพลงอะไรดีคะ
สาวนครชัยศรี
ผอ. เอวทอง
ลองสักเพลงหนึ่งเสียงปรบมือให้น้องหน่อยจ้า
มีโค้ชทอง ที่มาช่วยดู นะครับสถานที่ที่ วัดบางหัน
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น
ได้เรียบร้อย นะครับ นะ พร้อมกับคณะ
พี่เอ่ยปากชมสามพราน
ของกำนันชัยวัฒน์กองประเสริฐ
ว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุข
ผู้ นะครับผู้ใหญ่บ้าน
ี พี่ลืมแล้
เป็นผู้ช่วย นะครับ
วหรือเมืองนครชัยศรี
ที่เกี่ยวข้องอยู่ นะครับ
ว่า
ของตำบลบางหันทั้งสี่หมู่
เป็นเมืองแร กรักของพี่
นะครับ และตำบลรอบๆที่เข้ามาช่วยกัน
สุขี อยู่ทุกวี
นะครับ
วัน
ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้น้องเบลนี่หน่อยจ้า
กรรมการของวัด ท่านเจ้าว่าต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่าน
ให้น้องรับรางวัลก่อน
นะครับที่มาจัดสถานที่หรือว่า
ชื่ออยู่ชื่อเบลนี่อยู่ปออะไรคะ
ป.4 ค่ะ
ทีมงานไหทองพา
โรงเรียน
บ้านบางข้าวค่ะ
โชค จัดทอง
อ๋อจังหวัด
นะครับ
โอยานี
มาทำแดงทำหล่อหรือว่า
จังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ยกของขึ้นเวที
อ๋อใกล้ๆกันใช่ไหมคะเสียงปรบมือให้น้องหน่อยจ้า
นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากเลยส่วนติปที่ได้นะคะเดี๋ยวไปแบ่งกับพี่นะคะ
รวมทั้งคณะแม่ครัว ที่เป็นแม่ครัวจัดอาหารเลี้ยง คณะ
โอเค
คนขยันและก็รับคณะพระป่า
พูดเล่นนะคะพูดเล่น ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับที่มาจากจังหวัดตาก
ขา
มาจากตำบลจากตำบล
เราฮะ
วันนี้
เป็นโต๊ะจีน
ก็ได้ถวายพระป่า
แล้วบอกหนูทำไมเนี่ย
และพระวัดป่า
เสียงปรบมือให้น้องเบลนี่หน่อยจ้า
กัน
ก็เป็นนักร้องตัวเล็กอีกคนหนึ่งที่ชอบเพลงลูกทุ่ง
ลง
น้องเบลนี่ไปพักได้เลยขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้น้องเบลนี่หน่อยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
9 โมง
พ่อแม่จ๋าคืออย่างนี้นะคะ
นะครับ
หนูเนี่ย
แล้วก็
ตอนหนูแบบเด็กๆเท่าน้องเด็กกว่าน้องด้วยซ้ำมีเวทีใหญ่ๆแบบนี้นะคะหนูเคยไปขอเขาร้องนะคะ
บัว
เคยแบบไปกับย่าแต่ว่าเขาไม่ให้หนูร้องนะคะเขาไม่ให้ขึ้นเพราะฉะนั้นหนูถือว่า โอกาส เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะน้องร้องมากหรือร้องน้อยร้องดีหรือไม่ดีหนูไม่ทราบนะคะแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่า
นี้
วันหนึ่งหนูเคยไม่ได้ขึ้นเวทีไม่มีโอกาสขอเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะคะ
งานประจำปี
ถ้ามีน้องๆที่บอกว่าร้องเพลงได้
เทศบาล
ดูตามความเหมาะสมในเวลานั้นหนูก็อยากจะให้น้องโชว์เสียงสักหน่อยนะคะเผื่อจะมีแม่แม่แมวมองให้โอกาสน้องนะคะเป็นกำลังใจให้น้องได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่แดงเหรอ
ตรงนี้
อันนี้ไม่เรียกน้องนะคะ
แทน
แม่แดง
เจ้าว่า
อยากมีโอกาสบ้างเรียกลูกน้องแดงชื่อน้องแดงอยู่ปออะไรคะ
ที่
ป.2 สอบตกปะคะลูก
ช่วยกัน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ขอ
อุ้ย ไม่ได้
คณะ คนขยันว่า
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆถ่ายได้เลยค่ะ
เล็กๆน้อยๆ
ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ
ขยับ
ขอบพระคุณแฟนเพลงมากๆหน้าเวทีแล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ
มี
เสียงปรบมือให้แฟนเพลงชลบุรีหน่อยจ้า
เที่ยว
มีโอกาสอยากมาอีกบ่อยๆนะคะแล้วก็อยากมาแบบเต็มวงด้วยจะได้สนุกกว่านี้นะคะก็จะ เป็นดนตรีสดเนาะ
เที่ยวเสร็จ
ต้นสุปริยาแบนด์ก็สนุกมากๆตอนนี้หนูออกงานเนี่ย
คน
ส่วนมากจะเป็นวงสุปริยาแบนด์นะคะทุกๆคืนเลยแล้วก็มีวงสอนสุพรรณโชว์พ่อแขกอีกวงหนึ่งนะคะแม่หนิงด้วยเป็นวงของหนูทั้งสองวงเลยใครจ้างวงหนูก็จะได้ปิดทองฝังลูกนิมิต
ต่อภาพด้วยนะครับ
ฮะอะไรนะอ๋อไม่ใช่ฝังลูกนิมิตอนุเนาะเราไปแย่งมาพูดทำไมเนี่ย
เที่ยวลาวกันด้วย
เริ่มสับสนนะคะ
นะครับ
อ๋อหน้าเวทีอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ขอบคุณทุกแผนก
โอ๊ยตายแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
เจอคนบ้านเดียวกันก็เลยทักกัน โอเคงั้นคุยกันเลย หนูจะพูดเรื่องของหนูละ
ของร่วม
ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างดังนะคะ
โทษกัน
แฟนเพลงต้นข้าวสุปรียา ฟังเพลงต้นข้าว ยกช่อฟ้าด้วยนะจ๊ะ
ว่า
อ๋อไม่ใช่นะ
เป็นเจ้าภาพการเทศ
ตีกันไปหมดละ ขออนุญาตกราบลาแฟนเพลงจังหวัดชลบุรีนะคะด้วยเพลงจากใจของหนูเพลงนี้จ้า
โลก
ฟังเพลงแล้วอย่าลืมไปฝังลูกนิมิตทำบุญกันด้วยนะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะจ๊ะ โลกเดียวได้ให้หา
ทุกท่านนะครับ
ยวังเวง ฉันลอมเสียงเพลงไปบนโลกลอย เพลง จงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆา สู่ฟ้า ไพ เทวองใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่ฟ้ วิมานชิมพลี ขอบคุณมากๆค่ะ มัชชาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกสองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดี และปลอดภัย ขอบคุณค่ะ หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงรักกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ขอโทษค่ะ ฝากให้ปาติ๊ก ขอบคุณค่ะ กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกส่องสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลง รักกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ขอบพระคุณจ้า ขอบคุณมากๆพ่อแม่จ๋า ต้องขอโทษมากๆ